ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test เกมกันนะ เครื่องที่จะมา test วันนี้จะเป็นตัว Redmi เก้า เอ นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต้องบอกว่าเป็นมือถือที่ราคาไม่แพงนะครับ ใครงบน้อยเนี่ยต้องใช้สอยอย่างประหยัดสามารถจัดเจ้าตัว Redmi เก้า เอ ได้เลยนะ ในเรื่องของเกมเนี่ยตัวนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะมา test ให้ดูแล้วกันว่าเกม อาร์ โอ วี เนี่ยสามารถปรับแต่งการตั้งค่าอะไรได้บ้างนะ เล่นเกมเนี่ยสามารถปรับสุดได้หรือเปล่า และถ้าเราปรับสุดเนี่ยมันมีเรื่องของการแหลกหรือว่ากระตุกหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พี่อยากจะมา test ให้ดูแล้วกันนะ โอเคเพื่อนๆเรามาดูกันที่การตั้งค่าของเกมดูหน่อย ดูซิว่ามันปรับอะไรได้บ้าง โหมด frame rate สูงตัวนี้มีมาให้เปิดนะครับ เราก็เปิดไปเลย เงาเมฆมีให้เปิดด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วก็ภาพ เอช ดี นะครับ ตัวนี้เราเป็นแบบสูงมากแล้วกัน การแสดงผลสูงมาก ลองดูซิ ก็เปิดได้นะ แต่ลื่นไม่ลื่นนี่คืออีกเรื่องหนึ่ง เอาเป็นว่าลองปรับสุดหมดทุกอย่างลองดูแล้วกัน ดูซิว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะ เล่นแบบ ห้าต่อห้า แล้วกัน ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลอง test เกมกันเลย ตัวนี้เล่นเป็นแบบ หกสิบ frame rate นะครับ กับ ซี พี ยู Helio จี ยี่สิบห้า นะ หกสิบ frame rate เนี่ย ตอนนี้อยู่ประมาณ frame rate วิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ประมาณนี้ อ่า เดินผ่านหญ้า หญ้ามีการสั่นไหวนะครับ พอเราปรับสุดหมดทุกอย่าง เวลาเข้าตีเดี๋ยวมาดูว่ามันจะตกเท่าไหร่ ไหวหรือเปล่า ตัวนี้ก็บันทึกหน้าจอไปด้วยนะฮะช่วงที่เข้าตีก็ frame rate ตกอยู่ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม เลยนะ ตกค่อนข้างเยอะ คือถ้าเราเทียบกับราคาแล้วเนี่ย เครื่องราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เล่น หกสิบ frame rate ได้ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่ อ่าไปลูกลุยกัน ตายไหม พังไหมป้อมเนี่ย พังไหม มาดูกันที่เกม Free Fire กันบ้างนะ ดูซิว่าปรับแต่งการตั้งค่าอะไรได้บ้าง กราฟิกเนี่ยเป็นแบบขั้นสูงนะครับ frame rate สูงเนี่ยเราก็เป็นแบบขั้นสูงเหมือนกัน Shadow แบบเปิดเนาะ โอเค ทุกอย่างเราก็ปรับสุดหมดเลย เดี๋ยวเรามาลอง test กัน ก็เดี๋ยวลองเล่นดูก่อน ถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่ลื่น มันแหลกอะไรแบบนี้อาจจะยกเลิกการบันทึกหน้าจอ เหมือนเสียงอยู่ใกล้ๆนะเนี่ย โอ้โหไม่ตายเหรอเนี่ยชิบหายแล้ว อ้าวตายไปหนึ่งนะฮะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหใครยิงวะเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน อ้าวตายไปอีกหนึ่งนะฮะ อ้าวตายไปอีกหนึ่งนะ โอเคโอ้ อยู่ไหนวะเนี่ย รู้สึกว่าความลื่นไหลเนี่ยมันอาจจะลดลงไปบ้างเพื่อนๆเพราะว่าบันทึกหน้าจอไปด้วยนะเดี๋ยวพี่ใหญ่จะลองยกเลิกการบันทึกหน้าจอ ดูซิว่ามันจะเล่นได้ลื่นกว่าเดิมหรือเปล่า อ่านี่คือเดี๋ยวพี่ใหญ่ยกเลิกไปนะ โอเค ยกเลิกไปเรียบร้อยแล้ว อ้าวตายไปหนึ่ง โอเคเพื่อนๆนี่คือการ test เกมของตัว Redmi เก้า เอ นะครับ ต้องบอกว่าเกม อาร์ โอ วี เนี่ยสามารถปรับสุดได้หมดทุกอย่างนะ เพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่เข้าตีเนี่ย frame rate มันจะตกลงมาค่อนข้างเยอะ เหลือประมาณ สามสิบ ถึงประมาณ สามสิบสาม ประมาณนี้นะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้อรรถรสที่มันดีมากกว่านี้นะแนะนำว่าเป็นแบบ สามสิบ frame rate มันจะเล่นได้ลื่นกว่านี้นะครับ ส่วนเกม Free Fire เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราปรับสุดหมดทุกอย่างและบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของการ lag กระตุก frame rate ไม่ต่อเนื่อง เพื่อนๆ frame rate ไม่ต่อเนื่องเลย เวลาหมุนเวลาวิ่งอะไรแบบนี้กระโดด รู้สึกได้เลยว่ามันกระตุกนะครับ พอยกเลิกการบันทึกหน้าจอไปแล้วเนี่ยโอ้โหถือว่าเล่นได้ดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำว่าถ้าใครจะเอาไป cast เกมเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าเผื่อว่าเล่นเกมโดยไม่มีการบันทึกหน้าจอตัวนี้สามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็ปรับกราฟิกเป็นแบบกลางๆเนี่ยจะเล่นได้อรรถรสที่ดีมากกว่านี้ คือถ้าเราปรับสุดหมดทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการกระตุกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ โดยรวมนะตัวนี้มันเหมาะกับการใช้งานทั่วไปซะมากกว่า ถ้าใครจะเอามาเล่นเกมก็สามารถเล่นได้เพียงแต่ว่าคุณจะต้องปรับกราฟิกเป็นแบบกลางหรือว่าปรับต่ำมันก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครต้องการสั่งซื้อสินค้า สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ลิงก์ที่จะแปะไว้เนี่ยเป็นลิงก์ของทางแบรนด์โดยตรง หรือถ้าใครจะสั่งซื้อสินค้ากับพี่ใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่จะส่งให้อย่างรวดเร็วเลย หนึ่งถึงสอง วันได้รับสินค้าแน่นอน หรือถ้าใครต้องการมาซื้อหน้าร้านกับพี่ใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ร้านของพี่ใหญ่ตั้งอยู่ที่บิ๊กซีจังหวัดร้อยเอ็ดนะ มาซื้อหน้าร้านก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ